Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
啊，好，来了。
然后猜猜我今天的室友是谁呢？
宝贝。
耶，是我的老室友泪，快泪打个招呼。然后今天，然后现在我们是已经到长沙，然后。
像一棵海草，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 随波飘摇。海草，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 浪花里舞。
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much.
准，你能符合几个？
少女或者是御姐吧。
少女或御姐哦，所以你喜欢有个性、有自己主见的女生，但是又可以温柔可爱的。
啊，就现在现阶段比较喜欢比自己大的。
比自己大的哇！讲出来了，姐姐们有希望了。
啊，王一博老师对体型上有要求吗？
体型，体型有要求吗？
比较喜欢偏瘦的。
偏瘦。
เตรียมตัวเอา one เอา two เอา one two three ไป
คือป๋อชอบขอให้ทีมงานเนี่ยพาไปหาพี่จ้านนะคะ เวลาที่ป๋อไม่กินยาไม่พักผ่อนเนี่ย พี่เลิกก็จะขู่ว่าถ้าไม่กินยาเนี่ยจะไม่พาไปหาเซียวเหล่าชื่อนะ ถ้าไม่รีบพักผ่อนก็ไม่ต้องไปหาเซียวเหล่าชื่อ เพราะว่า
挑战吧，喜欢挑战，也不是喜欢挑战，但其实就是很喜欢酷的，见什么酷的都想学。
就比如说，
什么酷的都想学，就是这么简单。
如果我是一条街，就是会有
也不是喜欢挑战，但其实就是很喜欢酷的，见什么酷的都想学，就是。
จะบอกให้เข้าใจว่าอาการอย่างนี้เขาไม่เรียกว่ากลัวเมียเขาต้องเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารัก
ไม่ใช่เพื่อนเล่น อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องง่าย หรือเธอคิดว่าการตายเป็นการพักผ่อนเงินเรือ บักเทาอาเปลกับนางชะนีขี้เฮอโอเคถ้าเจ้าอยากเจอ เดี๋ยวสิจ้าสักปัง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 เฮ้ปัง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 ปล่อยเรื่องมันโจกงามๆแต่มันไม่ยั้งฉันเลยสู้ ดูคนละไส้เฮามันคนละรุ่นจากนุ่นเดียวแม่จัดให้ บ่ต้องห่วงเมียหลวงควงปืนจะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มีการตายมันอดบ่ไหวแล้วเด้ออยากเจอเดียวจัดต้องการลูกปืนสักนัดไม่พวกเล่นชู้ก็รู้ว่าเขาไม่มียังมาทำนิสัยเสียมาอ้อยมาเปีย เดี๋ยวสิจ้า ลูกปืน
อะไรล่ะตกใจเลย
พ่อครับ
ครับผม
พ่ออยากมีน้องอ่ะ
ฮะ อยากมีอะไรนะ
อยากมีน้อง
อยากมีน้องเหรอ ไปถามแม่ดิ
แม่ครับ
ครับ
ผมอยากได้น้องอ่ะ
ได้สิลูก
ผมอยากได้น้องหมา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。 A bullet with your name, a ticking time grenade. Better run away, run away,
ทุกคนน่าจะเห็นตอนที่เขาถ่ายอลิงด้วยกันนะคะ แล้วป๋อเอามือมาตบหน้าตัวเองเหมือนท้าทายพี่จ้าน อันที่จริงป๋อก็ชอบหาเรื่องให้ตัวเองเจ็บตัวบ่อยๆ หลังๆมาเวลาที่พี่ไม่หึงเขาก็จะถามพี่ว่าทำไมไม่หึงแล้ว ไม่รักฉันแล้วหรอ บางทีก็ปวดหัวแทนพี่จ้านเหมือนกัน <laughs> แต่เวลาป๋อหึงเนี่ยป๋อจะเงียบ แต่สีหน้าคือไปละ ปกติเวลาที่อยู่กับพี่เขาจะเป็นคนที่พูดเยอะนะคะ แต่ถ้านิ่งแล้วไม่พูดเมื่อไหร่เนี่ย พี่ก็จะรู้ทันที แต่พี่ก็ง้อแป๊บเดียวก็หาย พี่รู้ว่าป๋อไม่พูดเนี่ย พี่ก็จะหาทางทำให้ป๋อพูดให้ได้ โดยการที่ชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เขาสนใจ แล้วก็อยากกินอะไรก็ตามใจทำให้ทุกอย่าง ก็หลังๆมาเนี่ย พี่ๆในรายการ Day Day Up ก็กลัวว่าพี่จ้านจะหึงป๋อทุกคนก็เลยช่วยๆกันไม่ค่อยจับคู่หรือว่าให้ป๋อใกล้ผู้หญิงเท่าไหร่
ผมเคยเป็นผู้ชายโลโซ เป็นจิกโกปากเสีย ผมก็เลยยังไม่มีเมีย แต่เป็นตัวเป็นตน เขาสนคนรวย พบและคนที่โดนสเปก เธอดูเด็กอยู่ด้วย ตันผมสั้นแค่คอพอสวย มวย สูงยาว ข้าวจัวจัวจัวถูกใจ
ถ้าดื่มก็อย่าเมามากแล้วกัน
เย้แฟนใครใจดีจัง
แฟนกูค่ะ เป็นไรเอ่ย